สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกันกับคุณครูต่ายนะคะ กับแนวข้อสอบรายวิชา สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระที่ 3 เศรษฐศาสตร์ สินค้าและบริการในชีวิตประจำวันนะคะจำนวน 10 ข้อด้วยกัน ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มข้อแรกกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 ข้อใดไม่ใช่สินค้าที่เป็นปัจจัย 4 ไม่ใช่สินค้าที่เป็นปัจจัย 4 นะคะ เด็กๆคะเด็กๆจำได้ไหมเอ่ยว่าปัจจัย 4 มีอะไรบ้าง ค่ะ ปัจจัย 4 ก็ได้แก่ อาหาร ที่อยู่อาศัย เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค ในนี้นะคะ ในข้อหนึ่งนี้เขาถามว่าข้อใดไม่ใช่สินค้าที่เป็นปัจจัย 4เด็กๆว่าข้อไหนคะ ตอบข้อไหนเอ่ย ข้อ 2 ค่ะ หมวกนะคะ ไม่ได้จัดอยู่ในปัจจัย 4 นั่นเองนะคะ เด็กๆ ต่อไปเราไปดูข้อ 2 ค่ะ การเลือกซื้อสินค้าและบริการในข้อใดเหมาะสมที่สุด 1. เลือกซื้อตามคนอื่นแนะนำ 2. เลือกซื้อตามความจำเป็น 3. เลือกซื้อตามความพอใจ 4. เลือกซื้อตามโฆษณาการเลือกซื้อสินค้าและบริการข้อใดที่เหมาะสมที่สุดคะ ค่ะ ข้อที่เหมาะสมที่สุดนั้นก็คือข้อ 2 ค่ะเด็กๆ เลือกซื้อตามความจำเป็นนะคะ เลือกซื้อแต่สิ่งที่จำเป็นนั่นเองนะคะ ต่อไปเราไปดูข้อ 3 ค่ะ ร้านขายสินค้าและบริการในข้อใด ขายสินค้าที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต ร้านขายสินค้าและบริการในข้อใด ขายสินค้าที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตนะคะต่อการดำรงชีวิตของเราข้อ 1 ร้านหนังสือ ข้อ 2 ร้านอาหาร ข้อ 3 ร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้า และข้อ 4 ร้านขายของเล่นนะคะ เด็กๆคิดว่าสินค้าในข้อใดที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตคะหนังสือเหรอ ร้านอาหาร ร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้า หรือร้านขายของเล่นใน4ช้อยนี้นะคะ เด็กๆคิดว่าอะไรเป็นการดำรงชีวิตจำเป็นต่อการดำรงชีวิตแน่นอนค่ะ ข้อที่ถูกก็คือข้อ 2 ค่ะ ร้านอาหารนั่นเองนะคะ อาหารเป็นสิ่งสำคัญต่อการดำรงชีวิตนะคะ และก็อยู่ในปัจจัย 4 ด้วยนะคะเด็กๆ ต่อไปเราไปต่อกันในข้อ 4 ค่ะ ข้อ 4 สินค้าในข้อใดมีความจำเป็นต่อนักเรียนมากที่สุด ต่อนักเรียนนะคะ 1. โทรทัศน์ 2. รองเท้าไปเที่ยว 3. กระเป๋านักเรียน และ 4. สมุดภาพระบายสี มีความจำเป็นต่อนักเรียน ก็ต้องเป็นข้อไหนคะลูก ข้อ 3 ค่ะ กระเป๋านักเรียน เก่งมากค่ะเด็กๆ ไปที่ข้อ 5 ค่ะ สินค้าและบริการในข้อใดที่ช่วยให้เดินทางได้สะดวก 1. รถไฟเหาะ 2. รถม้าหมุน 3. รถบังคับวิทยุ และ 4. รถจักรยาน สินค้าและบริการในข้อใดที่ช่วยให้เดินทางได้สะดวกนะคะ เดินทางได้สะดวกนะคะเด็กๆคะ รถไฟเหาะเหรอคะ รถม้าหมุนเหรอคะ รถบังคับวิทยุ หรือจะเป็นรถจักรยานคำตอบที่ถูกต้องค่ะ คือข้อ 4 รถจักรยานค่ะเด็กๆ ไปต่อกันที่ข้อ 6 ค่ะ ข้อใดคือประโยชน์จากการเลือกซื้อสินค้าและบริการเพื่อตอบสนองความต้องการ ประโยชน์ของการซื้อสินค้าและบริการเพื่อตอบสนองความต้องการ 1. ทำให้เกิดความสุข 2. ทำให้ผู้อื่นชื่นชม 3. ทำให้มีเงินเพิ่มมากขึ้น และ 4. ทำให้มีเงินเหลือเก็บ ประโยชน์จากที่เราซื้อสินค้าและบริการเพื่อตอบสนองความต้องการครูต่ายยกตัวอย่างเช่น เด็กๆอยากได้ของเล่น เด็กๆก็ซื้อของเล่น เมื่อซื้อของเล่นเสร็จ เป็นไงคะ เราเกิดความรู้สึกยังไงเอ่ยเราเกิดความรู้สึกดีใจและก็มีความสุข เพราะฉะนั้นนะคะ สินค้าและบริการที่ตอบสนองความต้องการของเรา ประโยชน์ที่เราได้ก็คือข้อ 1 ค่ะทำให้เกิดความสุขค่ะเด็กๆ ไปต่อเลยค่ะ ข้อ 7 ค่ะ ข้อใดสัมพันธ์กัน 1. ที่อยู่อาศัยให้ความอบอุ่น 2. อาหารหน้าตาสวยงาม 3. เครื่องนุ่งห่มเพื่อความสวยงาม และ 4. ยารักษาโรคหายจากอาการเจ็บป่วย เด็กๆข้อไหนคะสัมพันธ์กันคะ ข้อไหนเอ่ย ข้อที่ถูกคือข้อ 4 ค่ะ ยารักษาโรคนะคะรับประทานเข้าไปก็หายจากอาการเจ็บป่วยนั่นเองนะคะ ไปที่ข้อ 8 ค่ะเด็กๆ อาหารเป็นปัจจัย 4 ที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต จากข้อความดังกล่าวสรุปได้อย่างไร อาหารเป็นปัจจัย 4 ที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต จากข้อความดังกล่าวสรุปได้อย่างไร 1. อยู่เพื่อกิน 2. กินเพื่ออยู่ 3. กินอยู่อย่างจำกัด และ 4. กินอยู่กับปาก อยากอยู่กับท้องนะคะ อาหารเป็นปัจจัย 4 ที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต เพราะฉะนั้นแล้วจากข้อความดังกล่าวนะคะ ข้อที่ถูกก็คือข้อ 2 ค่ะ เรากินเพื่ออยู่ค่ะเด็กๆ ต่อไปต่อกันที่ข้อ 9 ค่ะ การนำหลักการเลือกซื้อสินค้าไปใช้ในชีวิตประจำวันมีประโยชน์อย่างไร การนำหลักการเลือกซื้อสินค้าไปใช้ในชีวิตประจำวันมีประโยชน์อย่างไร 1. ได้สินค้าที่จำเป็น 2. ได้สินค้าที่พอใจ 3. ได้สินค้ามาก และ 4. ได้สินค้าราคาถูก หลักการซื้อสินค้านะคะในชีวิตประจำวันมีประโยชน์ต่อเราก็คือข้อ 1 ค่ะ ได้สินค้าที่มันจำเป็นนะคะซื้อสินค้าและบริการซื้อในส่วนของเรียกว่าจำเป็นที่สุดนะคะเด็กๆ ต่อไปข้อ 10 ค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อใดเป็นหลักการเลือกซื้อสินค้าที่ถูกต้อง หลักการเลือกซื้อสินค้าที่มันถูกต้องนะคะเด็กๆ ข้อ 1 เลือกซื้อสินค้าราคาแพงคุณภาพดี 2. เลือกซื้อสินค้าราคาถูกคุณภาพดี และ 3 ค่ะ เลือกซื้อสินค้าราคาถูกคุณภาพต่ำ และ 4 เลือกซื้อสินค้าราคาแพงคุณภาพต่ำเด็กๆดูช้อยดีๆนะคะ เขาบอกว่าข้อใดเป็นการเลือกซื้อสินค้าที่ถูกต้อง 1. แพงคุณภาพดี 2. สินค้าราคาถูกคุณภาพดี 3. สินค้าราคาถูกคุณภาพต่ำ 4. สินค้าราคาแพงคุณภาพต่ำแพงแล้วทำไมคุณภาพต่ำเด็กๆลองคิดดูสิคะข้อไหนคะลูก ข้อที่ถูกก็คือข้อ 2 ค่ะ เลือกซื้อสินค้าราคาถูก ในขณะเดียวกันสินค้านั้นก็ต้องมีคุณภาพที่ดีด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มีแนวข้อสอบทั้งหมด 10 ข้อด้วยกัน ครูต่ายก็ได้ติวแล้วก็จบลงไปแล้ว หวังว่าเด็กๆ จะทำข้อสอบทำคะแนนในรายวิชาของครูต่ายนะคะ วิชาสังคมศึกษาได้เยอะๆ ทุกคนเลยนะคะลูกขา วันนี้หมดเวลาแล้ว คุณครูต่ายขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้สวัสดีและบ๊ายบายค่ะเด็กๆ